ว่าให้หลอก ให้เริ่มการหลอกหรือสนับสนุนในอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวผมไม่ชอบตัวผมแค่ตัวผมนะที่แบบว่ามาเล่นอะไรแล้วแบบว่า ผมไม่เคยห้ามใครอะไรเงี้ยเลย เออนั่นน่ะพูดไม่รู้เรื่องแล้วกูอืมก็คือตัวผมนี่แหละไม่ชอบถ้าต้องให้ผมมานั่งแล้วแบบว่า ทำ สิ่งที่มันไม่ได้เป็นจริงในบางอันเพื่อมาเอาสติกเกอร์หรืออะไรเงี้ยผมมันไม่ชอบสิ่งนี้แต่ผมไม่เคยห้ามผมไม่เคยห้ามใครจริงๆ ไม่เคยห้ามใคร พี เค มีแต่สนับสนุน มีแต่อะไรพวกนี้แต่ถ้าตัวผม ต้องมาอะไรเออแม่งพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยดีแล้วพูดไม่รู้เรื่องคนจะได้ไปตีกัน ให้ชิบหายไว้ว่า ไหนว่าไม่มีเพลงอะไรดูเลย แต่หลายคนเข้าใจหลายคนเข้าใจหลายคนเข้าใจ เนี่ยพูดคลุมเครือไม่รู้เรื่องแล้วกูต้องไปหาหมอด้วยแม่งเอ้ยยังไม่มีเวลาไปหาหมอเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้มีเพลงอะไรบ้างเนี่ยอยากร้องเพลงไหน อืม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 เนี่ยแหละดูเพลงมีช่วงหน้าเบื่อช่วงหน้าฟังช่วงหน้ารำคาญช่วงหน้ากระทืบ ต้องมีให้ครบผมอะ